ดวงปังประจำปี
ใช่แล้วนะครับผมแต่ว่าต้องเริ่มจากมกราคมก่อน เพราะว่ามกราคมก็คือเดือนนี้วันนี้วันแรก
อ่าถูก
แล้วก็
ใช่
ของปีนี้
ดูด้วยว่าวันไหนอะเฮงประจำเดือน
ถูกต้อง พร้อมไหม
โอ้ยเริ่มงงไปหาคำตอบดีกว่า
วันเสาร์วันเสาร์แน่นอน
หรือวันจันทร์
เอ๊ะ
อ๋อ
สุกร์ค่ะ
อืม
ไปเช็คกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครอบครัว The People Show ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าใครที่เกิดวันไหนดวงปังและใครที่เกิดวันไหนต้องระวังในเดือนมกราคมเดือนแรกของปีครับ เริ่มต้นกันเลยตั้งแต่คุณที่เกิดวันจันทร์ครับสำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ Emperor คือไพ่จักรพรรดิและไพ่เจ้าชายเหรียญอีกหนึ่งใบคือไพ่หอคอย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ แต่มีข่าวดีในเรื่องของงานต่างประเทศการติดต่อสื่อสาร อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้นะครับ กลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีลาภลอยฟลุกๆและยังมี ช่องทางในธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นช่วงนั้นงานด้านอาหารเครื่องดื่มโดดเด่นเป็นพิเศษครับ ถ้ามีโอกาสสวดอิรชาคตะรสาสิบห้าจบ และบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงเป็นทานบารมีครับ คุณที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่เจ้าหญิงคทา ได้ไพ่ The Empress และได้ไพ่ The Sun ครับ คุณที่เกิดวันอังคารมีเกณฑ์โดดเด่นโดยเฉพาะงานด้านอาหารเครื่องดื่มกลางเดือนไปถึงปลายเดือนยังมีข่าวดีเกี่ยวกับความรักอีกด้วยเฮงยืนหนึ่งไปเลยสำหรับคุณที่เกิดวันอังคารนะครับในเรื่องความรักและก็ความสัมพันธ์ครับสวดติหังจะโตโรทีนังทั้งหมดแปดจบและบริจาคเลี้ยงอาหารให้กับเด็กกำพร้าเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับคุณที่เกิดในวันพุธได้อิทธิพลของไพ่ราชาเหรียญอิทธิพลของไพ่นักเดินทางและไพ่รถศึกครับธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งงานด้านการขายการตลาดโลจิสติกมีเกณฑ์สำเร็จโดดเด่นเป็นพิเศษแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของซ่อมรถและอุบัติเหตุในช่วงต้นเดือนกลางเดือนถึงปลายเดือนมีลาภลอยฟุกๆจากการเดินทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเด่นเป็นพิเศษครับมีโอกาสได้บริจาคเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับเด็กยากจนคนด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดีอิทธิพลของไพ่ ราชาคทาเฮงยืนหนึ่งไปเลยในเรื่องของงานประจำไพ่ Justice คือเกี่ยวกับเอกสารสัญญาคดีความโดดเด่นเป็นพิเศษตกลงกันได้เรียบร้อยดีที่รอคอยในเรื่องของการงานการเงินมานานมีเกณฑ์สำเร็จและมีข่าวดีครับในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนระมัดระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านรวมไปถึงของตัวเองโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหารแล้วก็ช่องท้องด้วยนะครับทำบุญถวายสังฆทานให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับคุณที่เกิดในวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่หนึ่งถ้วยได้ไพ่สองคทาและไพ่สามเหรียญครับมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ดารานักร้องนักแสดงและยังมีเกณฑ์เดินทางหรือเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆมีข้อเสนอใหม่ๆในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับเดือนนี้ใครที่ยังโสดยังมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้ด้วยคุณที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสบริจาคเกี่ยวกับทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับสำหรับคุณที่เกิดในวันเสาร์นะครับอิทธิพลของไพ่ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือไพ่เดวิลต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมและเรื่องของสายตาทั้งของตัวเราเองและก็สมาชิกในครอบครัวด้วยครับแต่มีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งการมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆและกลางสัปดาห์โดยเฉพาะสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมเป็นต้นไปมีข่าวดีในเรื่องของงานดวงชะตาฟ้าเปิดในเรื่องของการเงินอีกด้วยครับธุรกิจที่เกี่ยวกับตัวเลขการเงินการบัญชีเด่นเป็นพิเศษครับบริจาคช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับคุณที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษจากอิทธิพลของไพ่สิบถ้วยครับไพ่ใบนี้หมายถึงมีข่าวดีจากธุรกิจครอบครัวรวมไปถึงจากคนรักการขยายครอบครัวการซื้อบ้านการมีบุตรด้วยนะครับและกลางเดือนถึงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับยังมีโชคดีในเรื่องของการเงินอีกด้วยครับถ้ามีโอกาสคุณที่เกิดวันอาทิตย์งานด้านราชการทหารตำรวจมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในช่วงเดือนนี้นะครับมกราคมนี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ยังมีโอกาสที่จะได้ของถูกใจที่รอมานานอีกด้วยนะครับการบริจาคหรือช่วยเหลือบุคคลพิการทางสมองจะเป็นมูลที่ช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นทานบารมีอย่างยิ่งนะครับแต่ดีที่สุดเลยรับปีใหม่นี้ครับคิดดีทำดีพูดดีที่สำคัญมีเพื่อนที่ดีรับรองดวงดีและชีวิตดีแน่นอนนะครับสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับสวัสดีครับ
อื
เฮ้ย
ม
เอาเป็นว่าปีใหม่นะขอให้ทุกๆวัน
ค่ะ
มีความสุขไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนก็ตามใช่ไหม
เป็นวันดี ใช่
อืม
ปราศจากโรคภัย
ค่ะ
ครับ
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง
เออใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนดีๆเลยนะจ๊ะ
รู
นี่อะไรฮะ
รับพรอันนี้รับพร
อ๋อ
เอาคุณยังโสดเหรอ
ข้อสาม
เฮ้ย ได้ไงเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหอาฝากไอจีเลยแล้วกัน
ผมไม่ได้เจ้าชู้แต่ผมไม่รู้จะหยุดที่ใคร
เอ
นี้
ยขอ่ขึ้นเบอร์ข้างล่างนะคะติดต่อ
เออแล้วยายไหมอ่ะยายไหมมีบ้างไหมแบบคำคมพี่เอง <laughs> หอเหี่ยวเลยดูสิเห็นไหม
แล้วใหม่เขาสายบุญ
อ๋อ
อะไรคะ
ล่าสุดเพิ่งไปเนี่ยสร้างกุฏิให้พระเช่า
อ๋
อืม
อบุญบาปว่ากันไป <laughs> อ่ะหมดเวลา
เออ <laughs> ปีใหม่ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะฮะ
ใช่
ครับ
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ร่ำรวยเงินทองเรียนหนังสือเก่งๆนะฮะเป็นคนดีของสังคมครับ
ครับ อืม เย่อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ The People Show ของเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ทุกๆวันเสาร์เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะครับ
ค่ะ ทางช่องห้าค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ะ
อ่ะเต้นหน่อยครับ
วัน